สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมนะครับ ออกจากต้นไม้ป่านะครับ มาดูต้นมะพร้าวบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือสวนคุณพ่อสังประเสริฐศรีนะครับพื้นที่ เก้าไร่สามงานนะครับ อยู่ที่บ้านโคกยาง ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับผมกำลังแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูว่า สวนมะพร้าวนะครับ ตามแนวคิดของคุณพ่อสังประเสริฐศรีเนี่ยนะครับ จะมีความงาม ขนาดไหนนะครับ และก็จะมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าต้นมะพร้าวที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ต้นนี้นะครับ อายุเพียงแค่สองปีเท่านั้นครับคุณผู้ชม และต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่คุณพ่อสังพาผมมาดูเลยนะครับ อ่า นี่ครับ มันจะออกลูกแล้วครับคุณผู้ชมสองปีนะครับนี่ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ย แทงออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะออกดอกแล้วก็จะให้ผลผลิตนะครับ นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ที่ปลูกอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งนะครับจากที่ผมไป ขี่รถนะครับ ดูทั่วๆอำเภอบ้านกรวดแล้วนะครับ ผมยังไม่เคยพบนะครับ สวนไหนที่จะปลูกมะพร้าวเยอะขนาดนี้นะครับ ที่แบบว่าทำเป็นจริงเป็นจังนะครับ และที่นี่นะครับก็คือสวน นะครับของพ่อสังเนี่ยนะครับ เป็นเพียงแห่งเดียวนะครับ ที่ผมพบเห็นนะครับ ผมก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องนี้นะครับ ต้นมะพร้าวนะครับ ที่ท่านนำมาปลูกนะครับ ผมถามแล้วว่ามีเยอะขนาดไหนนะครับ บนพื้นที่เก้าไร่สามงานนี่ท่านบอกว่ามีทั้งหมดประมาณสองร้อยกว่าต้นนะครับ ท่านสั่งมาสองล็อตนะครับรอบแรกเนี่ย อายุประมาณสักสองปีนะครับนี่ครับ พวกนี้อายุสองปีจะปลูกมันแถวไปนะครับ ส่วนอีกล็อตหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับเนี่ย แถวกลางนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้อายุหกเดือนนะครับ ปลูกเมื่อปลายฝนที่แล้วนี่เองนะครับ นี่ครับ หกเดือนต้นใหญ่นะครับสำหรับผมนะ อ่าผมอยากจะให้ท่านนะครับ มานำเสนอข้อมูลต่างๆนะครับ แต่ว่าท่านบอกว่าท่านไม่กล้าออกกล้องนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตท่านนะครับ นำเสนอข้อมูลที่ท่านได้เล่าให้ผมฟังนะครับ เกี่ยวกับการปลูกมะพร้าวนะครับ บนคันนานะครับคุณผู้ชม เป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับ ให้เกิดขึ้นนะครับนี่นะครับ คือต้องเล่าก่อนนะครับ ว่าแต่ก่อนนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับ จะถูกใช้ในการทำนานะครับ ทำนาข้าวเรานี่เลยครับ พอเสร็จหน้าทำนาข้าวปุ๊บท่านก็จะ มีการปลูกมันนะครับ เห็นไหมครับนี่ ก็จะมี ท่อนมันต่างๆนะครับ ที่ยังกองอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับ ท่านก็จะทำแบบนี้วนเวียนวนเวียนนะครับ บางปีท่านก็ มีการปลูก ข้าวโพดนะครับ บางปีก็ปลูกแตงโมนะครับ คือท่านเป็นคนที่ชอบทำการเกษตรนะครับ แต่บัดนี้ครับคุณผู้ชมครับ ท่าน สนใจนะครับ เรื่องมะพร้าวน้ำหอมนะครับท่านก็เลย มีรถไถนะครับดันดินมานะครับดันดินเป็นจากนาเนี่ยครับดันขึ้นมาเลยนะครับท่านทำนาเสร็จท่านบอก ทำนาเสร็จแล้วก็จะมีตอซังข้าวต่างๆท่านก็ดินดันดินขึ้นมานะครับ เป็นคูนะครับอ่ะคูขนาดไหนนี่ อ่าจากนี่นะครับมาหานี่นะครับประมาณสัก อ่าสองเมตรนะครับสองเมตรครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็ไปซื้อมะพร้าวจากบ้านแพ้วนะครับ มาปลูกครับคุณผู้ชม ผมก็ถามว่าวิธีการปลูกท่านปลูกยังไงนะครับท่านบอกว่า ท่านเคยเห็นแต่คนบอกว่าปลูกเฉียงปลูกเฉียงนะครับแต่ท่านเนี่ยไม่เฉียงครับตั้งตรงเลยนะครับ แล้วไม่มีการรองพื้นรองอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่าสิ่งที่มีอยู่ในพื้นก็คือพวกตอซังข้าวที่เป็นปุ๋ยเองนั่นแหละนะครับ ท่านก็เอาจอบขุด สามสี่ ครั้งแล้วก็เอาต้นมะพร้าววางลงแนวตั้งนะครับแล้วท่านก็ เอาดินปิดไว้นะครับ แล้วก็หาไอ้พวก ครับเศษต่างๆนี่นะครับมามาคลุมนะครับ เพื่อที่จะลดการคายน้ำของต้นมะพร้าวของท่านนะครับ การใส่ปุ๋ยเนี่ยท่านก็ใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยยูเรียนะครับแล้วก็ปุ๋ยตากระต่ายนะครับท่านบอกนะครับ ปีละครั้งนะครับนั่นหมายความว่าท่านเพิ่งใส่ปุ๋ยแค่สองครั้งครั้งละประมาณสักหนึ่งกำมือนะครับใส่ลงไป นะครับ ผลที่ได้ก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ ต้นเรียงสวยนะครับต้นแบบขนาดเท่ากันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปเดินอยู่อ่าอยู่คันกลางนะครับ ให้คุณผู้ชมเห็นว่า ไออายุสองปีนะครับที่ท่านปลูกนี่มันสวยขนาดไหนครับนี่ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ แถวนี้นะครับผมไป ดูมานะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีการปลูกไม้ป่านะครับหรือว่าเป็นปลูกไม้ผลจำพวก ทุเรียนนะครับ มีเงาะนะครับ แถวอำเภอบ้านกรวดนะครับแล้วก็มีอินทผลัมนะครับแต่สวนมะพร้าวนี่มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ผมเห็นนะครับ ร่องกลางนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ท่านก็จะมีการปลูกพืชนะครับ ก็คือแตงนะครับเนี่ย เป็นต้นแตงนะครับ ไว้ด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะมีต้นแตงด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ นอกจากต้นแตงแล้วนะครับเห็นไหมครับหย่อมกลางๆนี่จะมีหญ้าขึ้นนี่คือแหล่งปุ๋ยสำคัญเลยนะครับ ท่านปลูกข้าวโพดนะครับตรงนี้นะครับ อีกหน่อยท่านบอกว่าท่านก็จะปลูกข้าวโพดแล้วนะครับฝนมาแล้วนะครับนี่ ปลูกข้าวโพดท่านก็ได้ข้าวโพดเอาไปขายอีกนะครับ ผมก็เลยถามว่าอ่า แล้วเวลาท่านปลูกเสร็จเนี่ยนะครับ ท่านวางแผนเรื่องการตลาดยังไงท่านบอกว่าท่านไม่ห่วงเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ปลูกแล้วนะครับแถวนี้ไม่มีใครปลูกนะครับ จุดแข็งเลยนะครับจุดแข็งของท่านก็คือแถวนี้ไม่มีใครปลูก เมื่อไม่มีใครปลูกนะครับนั่นหมายความว่าการตลาดของท่านเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาเอง นะครับ เดี๋ยวคนซื้อจะมาเองนะครับมารับถึงสวนเราไม่ต้องตัดไม่ต้องทำอะไรหน้าที่ของเราคือทำให้เขามีลูกนะครับ ผมก็เลยถามว่าแล้วทำไมถึง เลือกที่จะปลูกมะพร้าวนะครับ ท่านบอกว่าเหตุที่ท่านเลือกปลูกมะพร้าวเนี่ยก็เพราะว่ามะพร้าวเนี่ย หนึ่งละเป็นไม้ที่มีอายุยืนนะครับสองอัตราการบริโภคนะครับมีอยู่ตลอดเวลาและสาม มะพร้าว ให้ผลผลิตได้ทั้งปีนะครับ ไม่มีการเลือกฤดูกาลนะครับขอเพียงแต่ว่ามีน้ำ นี่นะครับ ถ้ามีน้ำพอ นะครับเขาก็จะให้ผลนะครับและเมื่อสักครู่นี้นะครับสองปีนะครับเราก็เห็นแล้วว่ามันจะออกผลแล้วนะครับมันมีการ แทงทลายออกมาแล้วถึงสามทลายในหนึ่งต้นนั้นนะครับ นะเป็นต้นแรกเลยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยถามต่อว่าอ่ะ น้ำท่านใช้น้ำแบบไหนนะครับ โอ้นี่นี่ต้นนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับที่ท่านปลูกแตงไว้นี่ครับมีมีผลแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับสวยงามนะครับ ปลูกแทรกระหว่างกลางได้สบายๆน้ำเนี่ยท่านชี้มาตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่นี่ครับจะมีบ่ออยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับหน้าฝนไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่า หน้าฝนเนี่ยน้ำจากฟ้านะครับน้ำฝนเนี่ยก็จะมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าเมื่อถึงฤดูแล้งนะครับท่านก็จะมีการ ดึงน้ำนะครับสูบน้ำ ใช้เครื่องปั๊มปั๊มจากตรงนี้นะครับขึ้นมาเป็นระบบน้ำหยดนะครับอันนี้ท่านเอาออกแล้วนะครับ ท่านทำได้สองปีเนาะครับท่านก็ ตอนทำน้ำหยดท่านก็จะท่อมาวางนะครับแต่ตอนนี้ท่านเก็บไว้แล้วนะครับ ท่านบอกว่ามะพร้าวนี่ต้องการน้ำนะครับ แล้วก็มีการเอาเกลือมาใส่ด้วยนะครับ ใส่ปุ๊บนี่เขาบอกว่าจะช่วยให้มะพร้าวมะพร้าวนี่มันมันมีความต้องการเกลือนะครับ ผมก็เลยถามว่าแล้วมีปัญหาอื่นๆไหมนะครับหลังจากที่เราปลูกมานะครับ ท่านบอกว่านะครับนี่ ปัญหาเรื่องด้วงนี่สำคัญนะครับ ท่านก็ยังหาทางออกไม่ได้แต่วิธีการที่ท่านเลือกทำก็คือท่านสมมติว่ามันไปเจาะอยู่ตรงนี้นะครับท่านก็จะตามไปดูแล้วก็ดึงมันจับมาทีละตัวทีละตัว อันนี้คือวิธีการของท่านครับ ระยะห่างในการปลูกนะครับจากต้นนี้นะครับไปถึงต้นนู้นนะครับ ท่านบอกว่าท่านเดินนับก้าวเอานะครับหกก้าวปุ๊บขุดหลุมปั๊บปลูกทันทีนะ <laughs> ผมวัดดูแล้วนะครับอยู่ที่ระยะสี่เมตรครึ่งนะครับ ต่อหนึ่งช่องนะครับ ก็คือ อ่าให้ให้มันมีความห่างนะครับเพราะว่าไม้ผลเนี่ยเขาต้องการแสงเนาะ แล้วโดยเฉพาะต้นมะพร้าวเนี่ยท่านบอกว่าต้องการแสงมากๆนะครับ อย่างโคนเนี่ยอย่างโคนของต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับ ต้องการแสงครับ ถ้ามันรกมากๆท่านก็จะตัดออกนะครับเห็นไหมครับร่องรอยการตัดของท่านครับท่านอยากให้แสงมันเข้าไปแล้วก็ ช่วงหนึ่งท่านบอกว่ามันรกมากท่านก็เลยใช้วิธีการ เอาเครื่องตัดหญ้าต่างๆนะครับมาตัดออกเพราะว่าช่วงที่มันรกมากๆนี่ มันไม่เจริญเติบโตนะครับมันชะงักท่านก็เลยอ๋อสังเกต แสดงว่าท่านเป็นคนที่มีความช่างสังเกตนะครับ เรื่องการเกษตรต่างๆนี่สุดยอดนะครับท่าน ช่างสังเกตนะครับแล้วก็ นำมาใช้นะครับ กับการปลูกต้นไม้ของท่านอ่านี่ครับคุณผู้ชม บนพื้นที่เก้าไร่สามงาน แหล่งน้ำสำคัญก็คือนี่ครับ โอ้โห ลึกนะครับบ่อนี้ลึกนะครับแม้ว่าจะ ขนาดไม่ใหญ่มากแต่ลึกนะครับเก็บกักน้ำได้เยอะนะครับ มีผักบุ้งด้วยนะครับสามารถที่จะ นำมา เก็บไปกินเก็บไปขายได้นะครับ ข้างล่างนี่ปลานี่เยอะแยะเยอะแยะเลยนะครับโดยเฉพาะนี่ที่เห็นนี่ปลาซิวครับ สามารถเลี้ยงปลาได้อีกนะครับทำ นะครับมีปลาตัวใหญ่ด้วยน่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ มันผุดขึ้นมาหายใจแบบนี้นะครับ นี่ครับ โครงการท่านไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับ ตรงนี้นะครับพื้นที่จากนี่มานี่นะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นที่ว่างๆอยู่ ท่านจะมีการปลูกมะขามหวานนะครับ นี่สุดยอดนะครับความคิดของท่านนะครับ ของคุณพ่อสังนี่นะครับ หลังจากปลูกมะขามหวานแล้วนะครับผมก็จินตนาการตามไปว่าร่มไม้จากมะขามหวานตัวนี้ก็จะโอ้ยได้ร่มเงาเพิ่มเติมขึ้นมาอีก มะพร้าวนะครับ คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับมะพร้าวต้นหนึ่งนี่มันมีมีอ่าสมมติมีสามทลายทลายหนึ่งอย่างน้อยๆสิบลูกอ่ะ นะครับ ก็เท่ากับว่าต้นหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วงเวลาหนึ่ง ก็จะให้ประมาณสักสามสิบ สามสิบลูก สามสิบลูกถ้าเขามารับซื้อที่สวนลูกละสิบบาทนะครับ สามสิบลูกก็ได้ต้นละสามร้อย ต้นละสามร้อยคุณผู้ชมคิดดูสองร้อยต้นสามสองเป็นหก สองร้อยสองพันสองหมื่น <laughs> สุดยอดนะครับคุณผู้ชม เนี่ย สุดยอดนะครับได้รายได้หลักหมื่นตลอดเลยนะครับต่อการตัดหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ถ้าเราจะทำนาอย่างเดียวเนาะนะครับอลองลองคิดตามนะครับถ้าเราทำนาอย่างเดียวเราก็จะได้ข้าวพอถึงฤดูหมดข้าวหมดที่นาอาจจะ ปล่อยทิ้งว่างครับแต่อันนี้ครับนาก็ได้นะครับคุณผู้ชมข้าวก็ยังได้ปกติพื้นที่ลดลงเล็กน้อยแต่สิ่งที่จะได้รับอย่างต่อเนื่องก็คือทิวแถวของมะพร้าวเหล่านี้นะครับ มีคนจากศรีสะเกษมาดูงานแล้วครับมาหนึ่งรถบัสเลยนะครับ ท่านเล่าให้ฟังนะครับ แต่น่าเสียดายครับวันนั้นนี่ที่ท่านไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับท่านก็เลยไม่ได้ให้ข้อมูลนะครับแต่ผมนี่ได้ความรู้มาเยอะนะครับท่าน บอกวิธีการต่างๆกับผมนู่นนะครับเจ้าของสวนท่านพ่อสังอยู่ตรงนู้นนะครับ ท่านไม่ค่อยกล้าออกกล้องเท่าไหร่นะครับท่านบอกว่าขอถ่ายได้เลยเต็มที่นะครับแต่ว่าขอไม่ออกกล้องนะครับแต่ความรู้ท่านให้มาหมดเต็มที่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโซนฝั่งนี้นะครับ นี่โซนที่อยู่ด้านหน้าผมนี่นะครับ นอกจากปลูกมะพร้าวแล้วนะครับท่านก็ยังมีการปลูกหมากด้วยนะครับนี่ ครับจะมีหมากหมากเตี้ยนะครับแล้วก็หมากกลางนะครับ ท่านปลูกไว้ต้นหนึ่งตรงนู้นนะครับ ท่านบอกว่าปลูกระหว่างกลางของต้นมะพร้าว มันไม่ดีเพราะว่ามันจะยืดนะครับต้นมันจะยืดไปกับ ต้นมะพร้าวด้วยนะครับมันจะแข่งกัน แต่ว่าถ้าปลูกเป็นแถวนี้นะครับต้นมันจะจะไม่ยืดนะครับนั่นหมายความว่ามันสะดวกต่อการเก็บมากกว่าโอ้โหสุดยอด คุณพ่อสังนี่เป็นคนช่างสังเกตมากๆเลยนะครับ นี่ครับ อู้ กลุ่มนี้นะครับน่าจะเป็นมะพร้าวที่ปลูกก่อนนะครับนี่ เริ่มเริ่มออกผลแล้วครับคุณผู้ชมนี่ต้นนี้นะครับ น่าจะเป็นชุดแรกนะครับชุดทดลองนะครับอันนี้ผม อ่า ยังไม่ได้ถามท่านว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเอาเป็นว่าต้นนี้นะครับไม่ใช่สองปีแน่นอนนะครับดูจากลำต้นแล้วมีผลแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้ยผลเขาน่ารักนะครับนี่ มีอยู่ สามสี่ ต้นนะครับน่าจะเป็นชุดแรกที่ท่านปลูกไว้น่าจะเป็นการทดลองก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูโซนฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ต้นหมากนะครับหมากกลางแล้วก็หมากเตี้ยนะครับอันนี้ระยะในการปลูกเนี่ยจะจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามะพร้าวเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่เมตรครึ่งนะครับนี่เป็นทิวแถวไปนะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห จินตนาการตามนะครับ ออกลูกเต็มต้นทุกต้นนี่โอ้โหความสุขของท่านจะขนาดไหนนะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ มาดูแลทุกวันนะครับเป็นการทำสวนที่มีความสุขมากคือบางวันท่านมีธุระท่านก็ไม่มานะครับ อย่างวันนี้ท่านไม่มีธุระนะครับวันอาทิตย์ท่านก็ มาถากหญ้ามาอะไรออกของท่านนะครับ ครับ ได้วันละห้าต้นสิบต้นท่านก็กลับบ้านท่านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับอย่างมีความสุขนะครับ ในขณะที่ต้นไม้นะครับก็ค่อยๆเติบโตนะครับตามวิถีชีวิตของเขานะครับ ลองดูนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชม ยังยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะครับวิธีการทำแบบท่านเนี่ย ถือว่าน่าสนใจนะครับคุณผู้ชม เนี่ย สุดยอดเลยนะครับเก้าไร่สามงานต้นมะพร้าวสองร้อยกว่าต้นต้นหมากอีกนะครับ อ่าโอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับ คุณผู้ชมพอสมควรเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อสังประเสริฐศรีนะครับ บ้านโคกยางครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดอย่างสูงยิ่งนะครับ สำหรับข้อมูลดีๆและอนุญาตให้ผมมาเที่ยวชมสวนนะครับเดี๋ยวโอกาสต่อไปผมคงได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ